สวัสดีค่ะ ในอดีตนะคะ เมื่อดิฉันได้ยินอาจารย์วีรชัย เชิญชวนแล้วก็ท้าทายว่าให้มาร่วมรับใช้กัน ดิฉันกลัวมากเลยค่ะ แล้วก็คิดเสมอว่าจะทำยังไง พูดประกาศก็ไม่เป็น โดยเฉพาะในที่ทำงานนะคะ แต่วันนี้ดิฉันได้พบค่ะ พบหลักสูตร Alpha แล้วดิฉันก็ได้ทำงานร่วมอยู่ในทีมงานของ Alpha ด้วย ตัวย่อของ Alpha ย่อมาจากอะไร อยากจะทราบไหมคะ
A anyone สำหรับทุกๆคนค่ะ มาในคอร์ส Alpha ได้นะคะ
Learn and Laugh ได้สนุกสนานพร้อมความรู้ครับ
ค่ะ P นะคะ ผัดไทยค่ะ และอาหารอื่นๆนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ เชิญค่ะ
H Help ไงคะ Help ก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
A Ask any question ถามคำถามได้ทุกคำถามครับ
เอาล่ะค่ะ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่า Alpha ย่อมาจากอะไร ทีนี้ลองตามดิฉันมาสิคะ เราไปดูกันซิว่าทีมงาน Alpha เขาทำอะไรกันบ้าง
เป็นผู้นำกลุ่มย่อยค่ะ ตอนแรกคิดว่ายาก แต่ไม่ยากเลยค่ะ มานะคะ มาอบรมกัน
สำหรับตัวดิฉันเองปกติก็มีงานประจำนะคะ แต่ที่เราอยากมารับใช้ก็เลยมีการเปิดอบรม Alpha เลยมาลองร่วมอบรม ครั้งแรกก็ได้เป็นผู้ช่วยค่ะ ก็ดีค่ะ ได้นั่งอธิษฐานเผื่อคนในกลุ่ม ได้รู้จักเพื่อนๆ แล้วก็ได้ได้แบ่งปันสิ่งต่างๆร่วมกัน รอบสองมาเป็นผู้นำยิ่งดีมากขึ้นเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้โอกาส ก็อยากเชิญเพื่อนๆทั้งหลายมามาร่วมกันค่ะ
นี่เป็นคนพูดไม่เก่งนะคะ แต่นี่มาก็มาช่วยทำกับข้าว Alpha กิน และทุกคนชมว่าอร่อยมากค่ะ นี่เลยดีใจมากนี่ทำกับข้าวอร่อย ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับที่ได้มีโอกาสร่วมภารกิจ Alpha มันทำให้เราได้เห็นถึงความรักของพระองค์ในพระคัมภีร์เนี่ย เป็นชีวิตจริง เป็นชีวิตที่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของทีมงานมากมาย เรารักกันมากยิ่งขึ้นครับ
ฝ้ายมาเป็นผู้ช่วยผู้นำกลุ่มนะคะ แล้วก็มาช่วยเล่นดนตรีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับก็สำหรับ Alpha ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มีโอกาสช่วยในเรื่องของเกมแล้วก็ในเรื่องของเพลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Alpha ที่จะมาถึงนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับให้เข้ามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับไม่ต้องตกใจหรือว่าไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะช่วยในด้านไหนใครมีอะไรนะครับมีความสามารถทางด้านไหนเรายินดีมากและเราก็จะมีทีมงานทุกคนนะครับที่คอยช่วยกันเราทำงานกันเป็นทีมและแน่นอนนะครับเราก็จะได้พบกับเพื่อนใหม่ด้วยนะครับสำหรับ Alpha ครั้งนี้หวังว่าพี่น้องทุกคนคงจะมาร่วมกันนะครับแล้วเจอกันเร็วๆนี้ครับ
ผมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ได้มีส่วนที่จะเข้ามาที่จะเล่นดนตรี แล้วก็นำเกมนะครับ ถ้าท่านใดเป็นอนุชนนะครับ สนใจมีส่วนรับร่วมในการรับพระพร ขอเชิญนะครับ
ค่ะก็อยากจะให้เพื่อนๆที่มหาลัยได้รู้จักกับเรื่องของพระเยซูค่ะก็เลยพาเพื่อนมาเป็นแขกที่ Alpha แล้วก็ได้มีส่วนช่วยในการช่วยร้องเพลงบ้างแล้วก็บางทีก็ช่วยคลิกสไลด์บ้างค่ะ
นกเหรอคะ ถ้าว่างก็มาช่วยกันตักอาหารนะคะ หรือว่ามาต้อนรับก็ได้ค่ะ
เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ หลักสูตร Alpha ให้ทั้งความรู้ มิตรภาพที่งดงาม ดนตรีก็ไพเราะ เกมก็สนุกค่ะ แล้วก็อาหารอร่อยมาก อยากจะเชิญชวนพี่น้องให้มาร่วมเป็นทีมงานกับเรา มาอบรมกับเราสิคะ วันที่เวลาและสถานที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ